สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast ที่คุณจะได้ฟังเรื่องที่ไม่เคยซ้ำเพราะว่าผมจำไม่เคยจะได้ podcast ที่ผมจะเล่าเรื่องที่ผมอยากจะเล่าหรือเรื่องที่คุณอยากจะฟังวันนี้พูดถึงเรื่องการเมืองครอบครัวและคนรอบกายครับผมเชื่อว่าหลายคนต่อหลายคนครับไม่กล้าที่จะพูดเรื่องการเมืองภายในครอบครัวหรือแม้แต่กับคนรอบข้างครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่เป็นอะไรที่ปัจเจกมากๆเลยเหมือนกับรสนิยมครับเหมือนรสนิยมการดมน้ำหอมเหมือนรสนิยมอาหารที่เราชอบมันเป็นเรื่องที่ส่วนบุคคลมากๆเป็นเรื่องที่เราไม่กล้าที่จะพูดกันเพราะว่าขืนพูดไปมีรสนิยมที่ไม่เหมือนกันก็สูญเสียความสัมพันธ์กันไปซะเปล่าๆแต่วันนี้ครับผมจะมาชี้ให้เห็นประเด็นว่าเพราะอะไรเราควรที่จะคุยเรื่องการเมืองกันโดยเฉพาะกับครอบครัวครับการเมืองเป็นเรื่องที่พูดยากนะครับและผมเชื่อว่าถ้าเราพูดมันได้หลายๆเรื่องในครอบครัวของเราก็น่าจะพูดได้เหมือนกันดังนั้นวันนี้ครับผมก็จะมาเล่าและแชร์ประสบการณ์กันดีกว่าว่าทำยังไงถึงจะคุยเรื่องการเมืองกับครอบครัวและคนรอบข้างได้จากประสบการณ์ของผมที่ผมทำแล้วเฮ้ยมัน work อะ ก่อนอื่นครับต้องเกริ่นอย่างนี้ผมว่าหลายคนคงน่าจะเคยได้ยินกับประโยคที่ว่าลองยกตัวอย่างมาสิว่าอะไรบ้างที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองซึ่งแน่นอนครับมันหายากซึ่งทุกวันนี้ครับผมก็ยังหาไม่ได้เลยหรือถ้าใครหาได้แล้วก็รบกวนกระซิบบอกผมหน่อยนะครับเพราะว่าทุกเรื่องครับล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการเมืองแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าภายในร้านสะดวกซื้อที่มีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแม้แต่การที่เราเดินอยู่บนทางเท้าเองกับฟุตบาทที่บ้านเรานั้นก็เป็นหลุมเป็นบ่อบ้างมีกับดักคอยเราในวันที่ฝนตกโอ้โห ทุกอย่างครับล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการเมืองแทบทั้งสิ้นหรือแม้แต่เรื่องของเซ็กส์เรื่องบนเตียงนะครับเรื่องของถุงยางอนามัยก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการเมืองนี่แหละครับผมก็เลยคิดว่าการเมืองเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพูดและเป็นเรื่องของคนในครอบครัวครับและคำถามคือทำยังไงล่ะครับเราถึงจะสามารถคุยการเมืองกับคนในครอบครัวของเราได้ผมก็เลยหยิบยกเทคนิคประมาณ3ข้อด้วยกันครับที่ผมลองแล้วเฮ้ยมัน work และหวังว่ามันจะ work กับพวกคุณด้วยครับข้อแรกครับคุยด้วยเหตุถกด้วยผลอย่าใช้อารมณ์ข้อนี้เป็นข้อที่พูดง่ายนะครับแต่ทำยากมากๆเลยล่ะผมว่าลองยกตัวอย่างอย่างนี้ครับผมว่าหลายๆคนคงน่าจะเคยเห็นรูปภาพภาพหนึ่งครับที่สามารถมองเป็นเป็ดก็ได้กระต่ายก็ได้ซึ่งแว็บแรกอะครับแต่ละคนก็จะมองไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะมายอมรับกันอยู่ณจุดๆหนึ่งครับว่า สุดท้ายแล้วมันก็มองเป็นได้ทั้งเป็ดทั้งกระต่ายนี่หว่าเราจะทะเลาะกันทำไม เหตุผลคล้ายๆกันเลยครับผมว่ากับเรื่องการเมืองบางทีเราเลือกเสพข่าวจากสำนักข่าว A ที่ให้ข้อมูลว่าฝั่งเราถูก บางทีฝ่ายเขาก็รับข้อมูลและเสพข้อมูลจากสำนักข่าว B ที่บอกว่าเฮ้ยฝ่ายฉันถูกนะ สิ่งนี้แหละครับในภาษาอังกฤษเรียกว่า confirmation bias คือการเสพข่าวเพียงด้านเดียว ที่บอกว่าเฮ้ยฉันถูกคุณผิด เพื่อที่จะ support ความคิดของตัวเอง สิ่งนี้ครับเราควรที่จะลดและฟังให้รอบด้าน นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องครับ ฟังด้วยเหตุถกด้วยผล อย่าใช้อารมณ์ และที่สำคัญคือฟังให้รอบด้าน ข้อ 2 ครับ จงรู้กรอบ ผมไม่สามารถบอกคุณได้หรอกนะครับ ว่ากรอบมันตีได้ขนาดไหน เพราะผมก็ไม่รู้ว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยครอบครัวของคุณ หรือคนรอบข้างของคุณนั้นน่ะเขามีกรอบในเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน เรื่องอะไรที่แตะได้ เรื่องนี้พูดได้หรือยัง แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าเราคงไม่ประเดิมพูดเรื่องการเมืองตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นใช้เวลาศึกษาเขาครับ ใช้เวลาเรียนรู้ว่าเมื่อไหร่เราพูดได้อะไรที่เขาชอบ และคำถามคือแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าครอบครัวเรารับได้เมื่อไหร่ ผมว่าวิธีง่ายๆเลยนะครับ ลองดูนั่งดูข่าวกับที่บ้าน และพอเปิดข่าวการเมืองขึ้นมาเราก็ลองบ่นซิว่าเฮ้ยนักการเมืองคนนี้ทำไมทำแบบนั้นล่ะ และลองสังเกตปฏิกิริยาครับของคนในครอบครัวว่าเขาเป็นยังไง และเวลานั้นแหละครับ เราก็จะรู้ว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราสามารถจะคุยเรื่องการเมืองกับคนในครอบครัวได้ และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ผมว่าทำง่ายที่สุด และคุณควรเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ คืออย่าตัดสินอีกฝ่าย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ การเมืองผมรู้สึกว่ามันคือเรื่องของรสนิยม ดังนั้นการที่มีใครมาบอกว่าเฮ้ยฟังเพลงลูกทุ่งเหรอโหเชยว่ะ แบบเนี้ยคุณก็คงจะไม่ชอบใช่ไหมล่ะครับ ผมว่ารับฟังเขาอย่างมีเหตุและผลจะดีกว่า อย่าไปบอกว่าฝั่งเขานั่นแหละคือฝั่งที่ผิด ฝั่งผมสิเป็นฝั่งที่ถูก แบบเนี้ยผมว่าอย่าทำเลยครับ แล้วเราจะสามารถรักษาความสัมพันธ์ของเราครอบครัว และคนรอบข้างไปได้อีกยาวเลยล่ะครับ และนี่แหละครับคือ 3 เทคนิคที่ผมคิดว่ามันจะทำให้คุณคุยเรื่องการเมืองกับคนรอบข้าง กับคนในครอบครัวได้อย่างสนิทใจ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคุยเรื่องที่ยากที่สุดกับเขาได้แล้ว ซึ่งก็คือเรื่องการเมืองในความคิดของผม ผมว่าก็ไม่มีเรื่องอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่เมื่อผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้คุณฟังนะครับ สวัสดีครับ